สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พวกเรา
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 Snack Bar ค่ะ
สแน็คบาร์ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน 안녕ค่ะ 안녕 เราชื่อเกรซนะคะจากช่องแอมโซเกรชค่ะ
พวกเราทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เขาจีโมโซต้าจากช่องจีโมโซต้าค่ะ
สวัสดีค่ะคาสาจากช่องคาสาคาสาวีค่ะ
พวกเรากลุ่ม Snack Bar Project นะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาสวัสดีทุกคนที่งาน Viewfair ด้วยแหละ ซึ่งปีที่แล้วเกรซพี่โมแล้วก็พี่คาสันนะคะ ก็เคยมาที่ stage ของงานนี้ด้วย
อืมใช่ใช่
ก็ต้องขอบคุณโอกาสดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ
ช่วยนึกพวกเราด้วยนะ
แต่ว่าไปวีแฟนในภาพจำของคาสามักจะลงที่เดือนเมษาเลยซึ่งถ้าพูดถึงช่วงนี้ของปีแล้วความร้อนนี่มันก็ช่างเกินต้านซะเหลือเกินใช่ไหมเกด
ถูกต้องมันเดือดสุดแล้วค่ะเดือนนี้ แดดจ้าจนเกินต้าน
ส่วนพวกคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ก็น่ารักเกินต้านมากเลยค่ะ
โอ้โห
คือว่านะทุกคนที่พวกเราพูดคำนี้ก็เพราะว่า เพราะอะไรนะทุกคนรู้ไหมติ๊กตอกติ๊กตอก
เพราะอะไรนะ ไม่รู้มาก่อนเลย เพราะอะไรกันนะ
โอ้โหเดาไม่ออกเลยอะ
เพราะวันนี้นะคะพวกเราก็จะมีเพลงครบจากพวกเรา Snack Bar มาให้ทุกคนฟังเพลินๆค่ะ
นั่นก็คือเพลงเกินต้านจากพิกซี่นั่นเองค่ะวู้
วู้ถือว่าเป็นเพลงแรกเลยนะคะที่พวกเราสามคนร้องด้วยกันหลังจากที่เปิดตัวกลุ่มอย่างเป็นทางการพวกเราตั้งใจมากๆเลยนะคะเอาล่ะพวกเราไปฟังกันเลย
เย
เย
วู
้
้
้
หลงเธออีกแล้ว ทุกทีที่หันมา เห็นเธอเมื่อไร หัวใจก็เริ่มอ่อนแอ ยิ้มมาอย่างนี้ เสียอาการทุกที ฉันใจไม่ดีขึ้นทุกทีที่พบเธอ
ห้ามใจเอาไว้ก่อน อดทนเอาไว้ก่อน ควบคุมอาการตัวเองให้ไว้
ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้ จะรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอก มองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก
คิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่าก็มันคิดถึงตลอดให้ต้านเธอคงไม่อยู่
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนเกินต้านเลยใช่ไหม
หมายถึงพวกเราน่ารักเกินต้านหรือเก่งเกินต้านเลยใช่ไหม
อื้อหือใส่มาได้ไงในวันนี้
ก็ถ้าสมมติทุกคนชอบผลงานของพวกเรานะคะ ก็สามารถเข้าไปดูแบบเต็มๆเพลงได้นะคะ ที่ช่องของน้องเกดนะ พิมพ์ตามนี้ได้เลยค่ะ
หรือจะสแกน
อืม
QR code ตรงนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นลิงก์ไปยังนามบัตรของพวกเราด้วยค่ะ
ซึ่งในนามบัตรนี้นะคะก็จะเข้าได้ทั้งช่องของคาสะน้องเกดน้องโมด้วยนะคะแถมยังมีช่องติดตามอื่นๆเช่น IG TikTok Twitter แล้วก็ Shopee ด้วยนะ
ซึ่งถ้ามาติดตามพวกเราก็จะได้รับชมคอนเทนต์ต่างๆ ที่จะทำให้ทุกคนคลายเหงาอย่างแน่นอนค่ะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะ บ๊ายบา
บ๊ายบ
ย
บ๊าย
าย
บ๊ายบาย
บาย
ไว้เจอกันนะ